ก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมเช่นเดิมครับ Daddy ติดเกม Channel ครับ รายงานตัวเช่นเคยครับ วันนี้พบกับผมในรายการเล่นไปเรื่อยครับ อี พี ที่สามครับผม วันนี้เกมที่ผมจะนำมาเล่นให้เพื่อนๆดูนะครับ ชื่อเกมว่า Snake and Ladder หรือเรียกภาษาไทยว่าเกมบรรไดงูนะครับ เกมนี้มันจะเหมาะเล่นกับเพื่อนเล่นออนไลน์ ซะมากกว่านะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะลองเล่นกับบอทให้ท่านดู ถ้าเล่นออนไลน์เล่นกับเพื่อนนี่ครับ สามารถเล่นแบบว่ามีบทลงโทษบทลงโทษได้ ก็จะสนุกขึ้นไปอีกครับ สร้างสีสันให้กับเกม มาครับ เราลองไปดูเกมกันเลย นี่ครับ มันจะมีด่านให้เลือกนะครับ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ คราวนี้เราชอบ เราอยากได้ตัวระเบี้ยเราเป็นสีอะไรก็ลองเลือกดูนะครับ ผมเลือกเป็นสีแดงแล้วกัน โอเค แล้วเราก็มาเลือกด่านครับ เป็น Snow World แล้วกัน แล้วก็มาเลือกนี่ครับ อ่า ลำดับขั้นครับ ว่าสามารถเราอ่ะจะทอย จนถึงขั้นที่เท่าไหร่ ให้มีผู้ชนะนะครับ ก็จะมี ห้าสิบ ขั้น เจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย เดี๋ยวผมจะลองเล่น หนึ่งร้อย ให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับ โอเคครับ เริ่มเกมได้ ปึ๊บ โฆษณานิดนึงครับ เดี๋ยวขอ ลองโฆษณาหน่อย โอเคครับ อ่า เราอยู่ที่จุดสตาร์ทนะครับ ตอนนี้ข้างล่างนะครับ เราต้องทอยให้ได้หกแต้มนะครับ เราถึงจะออกจากประตูกระจกตรงนี้ได้ นี่นี่ครับ เราทอยได้หกแล้ว เราก็เริ่มเล่นต่อได้เลยครับ อ่า เกมบรรไดงูนี่ครับ ทั่วไปเลยครับ จะมีพวกอุปสรรคต่างๆ มี อ่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เรียกว่าตัวช่วยต่างๆครับ ในการที่จะทำให้เราสามารถขึ้นไปได้ไวที่สุด อย่างเช่นบันไดเนี่ยครับ ที่ผมขึ้นมาจาก จากขั้นที่สาม ตอนนี้ขึ้นมาขั้นที่สิบ แต่ว่าพวกอุปสรรคก็จะเป็นพวกงูนะครับ ถ้าเราไปอยู่ที่ปากงูเราก็จะ ไหลไปอยู่ที่หางนะครับ มา เรามาเริ่มเล่นกันต่อเลยครับ นี่เราได้สามครับ โอ้โห ขึ้นบันไดสองรอบติดเลยครับ มันเป็นอะไรที่เพอร์เฟกต์มาก ต่อไปตาคอมครับ คอมยังไปไม่ได้ เราก็ไปต่อกันเลยครับ อันนี้ครับเราได้สองไปอยู่ที่ยี่สิบห้าครับ เขาเริ่มแล้ว เขาได้เริ่มแล้วครับ ห้าแต้มครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อุ้ย เขานำตามเรามาติดๆ เพราะเขาได้ขึ้นกระเช้านะครับ เกมนี้นะครับ แต่ถ้าเราคอยได้หกแต้ม เราจะได้เล่นเบิ้ลสองครั้งนะครับ มา ขอหกไปครับ ขอหกได้สามมา ไม่เป็นไร เขาได้สามมา นี่ครับ เขาลงไปที่ปากงูครับ ต้องลงไปที่หาง โอเค ต่อด้วยเราต่อเลย จัดไปครับ ห้าครับ ปึ๊บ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  นี่ครับ เดินบันไดปากบันไดแต่ยังไม่หล่นนะครับ เขาชนงูอีกแล้ว มันเป็น มันเป็นวันของเราครับวันนี้มาครับ ขอหก ขอหกไปเลย สอง สาม สี่ โอเคโหเลยไปช่องหนึ่งครับ ไม่งั้นเราได้ขึ้นกระเช้าไปอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด เลย มาครับ ต่อกันเลย หนึ่ง สอง สาม โอเคครับ เขาได้สี่ อ้าว ตกไปที่งูอีกแล้ว โอ้โห นี่ถ้าเล่นกับเพื่อนนี่มันเลยครับ บอกตรงๆ ไปครับ อย่ารีรอเลยสี่ เราได้สี่เช่นกันครับ ไป เราต่อครับ ไปเลย ไปเลย หนึ่ง สอง สาม โอ้โห เขาอยู่ข้างในครับ โอ้โห อยู่ข้างนอกแล้วเรียบร้อย มาครับ ถ้าสมมติเราเล่นกับเพื่อนนะ แล้วก็มีแบบใครแพ้โดนนู่นโดนนี่นะครับ โอ้โห เพลินๆกันเลยล่ะครับ เกมนี้เป็นเกมคลายเครียดของแท้ครับ โอ้โห ผมได้หกสองครั้งเลย ไปต่อครับ ถ้าได้หกก็ได้เล่นเรื่อยๆครับ อ่า เขาได้ห้ามา ตามมา ตามมาอย่างห่างๆครับ โอ้ย เส้นชัยอยู่ข้างหน้าเองครับ อีกไม่ไกลเกินเอื้อมไป หกอีกแล้ว โอ้โห โชคดีเกิน นี่ครับ เราอยู่ที่หกสิบแปดพอดี ได้หกก็เลยมาที่เก้าสิบห้านะครับ เราได้ต่อด้วย ไปครับ หนึ่ง สอง โอ้โห ตกที่ปากงูครับ เราเลยต้องลงมาอยู่ที่ตำแหน่งที่แปดสิบเก้า มาต่อเขาครับ โอ้ย เรามีโอกาสชนะเยอะครับ เพราะว่าอยู่อีกไกล สอง สาม อ้าว ลงไปที่งูแก โอ้โห จากที่จะได้เข้าเส้นชัยลงมาจากกี่แต้มวะเนี่ย โอ้ เยอะเลยครับ โอ้ย เขาไล่มาแล้ว เขาเริ่มไล่มาแล้ว เราจะยอมแพ้ไม่ได้ครับ ไปครับ โอ้โห สองแต้ม เราได้ห้าแล้ว มาแล้ว เข้ามาแล้ว เขาไล่มาแล้วครับ ขอเยอะๆหน่อย สาม หนึ่ง สอง สาม โอเค มา ก็ยังดีกว่าหนึ่งแล้วครับ เขาไล่มาติดๆแล้ว เอาละสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคครับ ไปครับ ขออย่าได้หนึ่งนะ อย่าหนึ่งนะ อย่าหนึ่งนะ อย่าหนึ่ง โอเค สามยังดีหน่อย พอได้สามมาครับ ต่อเลยด้วยเราครับ หนึ่ง ไป จัดไป ไปกันยาวๆครับ อย่ารีรอ ขอหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถ้าเราได้แต้ม ห้าแต้มนี่เราชนะเลยครับ ห้า ห้า โอ้โห ตอนนี้สองเขาล่วงไปอยู่ครับ ยัง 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 เขายังจี้ตูดเราไม่ได้ ไปครับ ต่อเลย สี่แต้ม โอ้โห มันเกินนะครับ มันต้องได้สองพอดีเราถึงจะชนะ เราต้องได้สอง เราต้องได้สองเท่านั้น เราต้องได้สองเท่านั้น โอเคครับ ชนะไปแล้วครับ โอ้โห เข้าเส้นชัยครับ อืม เราต้องอย่างนี้สิ โอเคครับ ก็เกมนี้ก็ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็คลิปอาจจะสั้นไปหน่อยนะครับ ก็ท่านใดสนใจอยากจะลองโหลดไปเล่นกับเพื่อนก็สามารถเข้าไปที่ App Store ได้เลยนะครับ เกมบรรไดงูเซิร์ชหาได้เลย ก็วันนี้ Daddy Channel และรายการเล่นไปเรื่อยก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกัน ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจกับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้ Daddy Channel ขอลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ